ดูที่โล่งไหมลองเดินดู หันหลังมา เดินดูก่อนนะ เดินดูก่อน เป็นไงโล่งไหม อันอื่นโล่งหมดยัง เหลือแต่แขนอย่างเดียวเนาะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดทำพิธีให้อีกทีนึง มาขึ้นมา ทำสักคนละ200นะ เออ มาหันหลังมาผมอัดหลังให้ต่อจะลงไปเวทนาพี่ผู้ชายสลับกับแฟนหนุนเนาะสลับฝั่งคนละฝั่งกันนะพี่สลับตัวนั่นแหละดีแล้ว อ่ะผมขอให้นะยืดขาไปก็ได้นะพี่นะง่ายๆ เออ มา เคาะให้เคาะให้เป็นตรงไหนพี่ผู้ชายเป็นตรงไหน หัวนะพี่เนาะ อ่ะขึ้นไปนิดนึงนะพอแล้วพอแล้ว โอ้นี่ทำสัก300ก็ดีนะพี่นะวัดไหนก็ได้นะ ดูซิโล่งไหมพี่เดินดูซิ งูเห่า พญานาคดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ปู่เวทด้วยเออ โล่งไหมพี่0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ60
จ้ะนี่ไปทำบุญนะ พี่ผู้หญิงตรงแขนตรงไหน ไหนฝั่งไหน นี่เหรอพี่ อ่ะลองเดินดูซิโล่งไหมเอาไส้มาก็ได้พี่เนาะ ทำสัก200นะพี่ผู้หญิงนะ มา ดูซิที่โล่งไหม ดียัง
ข้อมือหายเลย
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ70
เออ70ก็ดีแล้วทำบุญนะพี่นะอย่าลืมไปทำบุญกันนะ
นะคะ
นะผม